สวัสดีครับพีเพนะครับพีเพจะมารีวิวนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว HMD Crest 5G กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก HMD ในปี 2025 ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 3,290 บาทนะครับจากราคาเต็มคือ 4,999 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลงทำได้ว่าให้กดซื้อตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน มาดูว่าตัวดีไซน์เป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับ ด้านฝาหลังเนาะถือว่าการออกแบบมีความสวยงามจริงครับ ฝาหลังจะมีความเงา ซึ่งมีความพรีเมียมจริงครับผมนี้งานประกอบถือว่า HMD แบรนด์จากโนเกียถือว่าทำออกมาได้อย่างลงตัวจริงผมขอชื่นชมในการออกแบบตัวดีไซน์ของตัวเครื่อง ถือว่ามีความแน่นหนาจริงครับ หลังจากที่พี่ทำการสัมผัสมา body ให้มามีความบางบางเพียง 8.4 มิลลิเมตรพบผมน้ำหนักให้มาคือ 205 กรัม ถือว่า body ในการพกพา 1 วันถือว่าเพียงพอมาก พร้อมกับตัวกล้องหลังซึ่งโมดูลกล้องจัดตำแหน่งของตัวนี้ออกมามุมมองพีนะ ถือว่าทำการบ้านได้อย่างลงตัวจริง พร้อมกับตัวกล้องหลัง 50 ล้าน มี AI Camera ให้เรามาขึ้นชื่อว่าแบรนด์ HMD บอกเลยว่าถ่ายรูปตัวนี้มีความคมชัดจริงครับ นี่อันนี้คือตัวผมด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ผมให้เรามาก็คือว่าดีผมนี้มีปุ่ม power สามารถทำการสแกนมือที่ปุ่ม power แล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ลำโพง 1 ตัวพอร์ต Type C ให้เรามา ซึ่งผมตัวนี้ให้มาแบต 5,000 มิลลิแอมพร้อมด้วย fast charge ให้เรามาสูงถึง3 สายสวัสดิ์สองพีนะ งบ 3,290 บาทก็ถือว่าคุ้มจริงครับ มีรูหูฟัง 3.5 ให้เราผมเรียบร้อยก็ถือว่าทำการบ้านลงตัวจริงครับ จับเจ้าแบรนด์ HMD นะครับผมตัวนี้พร้อมกับหน้าจอที่สีสันรับมีความสวยงามจริงครับ กับหน้าจอ OLED ครับ ความคมชัดคือ Full HD Plus ตัวนี้กับหน้าจอ 6.67 นิ้ว ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาบอกว่าหน้าจอคือคมจริงครับ กับหน้าจอ refresh ให้มา 90 เฮิรตซ์ส่วนตัวใช้งานหรือว่าหน้าจอมีความลื่นไหลจริงครับนี่ครับบอกเลยว่าความ smooth คือ smooth มากหน้าจอสัมผัสในการติดนิ้วดีจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมกับหน้าจอที่ให้เรามา ถือว่าโอเคมากผมนี่บอกเลยว่า work มากครับ หน้าจออย่างสวย กล้องหน้าแบบเจาะรู กล้องหน้าให้เรามาในการถ่ายที่ความชัดสูงมากคือ 50 ล้านผมให้เรามา ถือว่าจัดเต็มมากนี้ขอชื่นชมกับตัวกล้องหน้านะครับ มาดูว่าเมนูในการตั้งค่าเป็นอย่างไรหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาตัวนี้สามารถ support Wi-Fi 2.4 และ Wi-Fi 5 สามารถทำการ support ได้ผมก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็สามารถแชร์ hotspot ผมตัวนี้เป็น hotspot เวอร์ชัน5 ผมให้เราด้วย แล้วก็ 2.4 ให้เรามาก็ถือว่าเลือกได้อย่างครบครันจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมกับการแชร์ hotspot นะครับให้เรามานี่ แล้วก็ผมพี่รู้สึกว่าแบตก็ 1 วันเพียงพอมากแอปผมนี้สามารถทำการใช้งานโคลนแอปพลิเคชันได้ ซึ่งก็ถือว่าให้เรามาดีมากผมในการโคลนแอปนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็น ROM ที่บอกเลยว่า ROM ตัวนี้คือออกมามุมมองพี่นะ เป็น Android ที่มีความลื่นไหลจริงครับ พร้อมกับแรม6 กิกบวกเพิ่ม6 กิกผมตัวนี้ให้เรามา กับความจุผมเริ่มต้นพีใช้คือ 118 กิกก็ถือว่ามุมมองพีนะเพียงพอผมตัวนี้ พร้อมกับหน้าจอสามารถทำการสู้แสงได้ถือว่าให้สู้แสงดีจริงครับ ปรับเป็นธีมมืดธีมสว่างให้เรามาก็ปรับได้ผม ถือว่าโอเคมากนี้ขอชื่นชมผมตัวนี้ แล้วก็หน้าจอสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของวิดีโอจาก H นะครับผม HDR เป็นตัว HDR ได้ ถือว่าให้เรามาดีจริงก็มีผมปรับตัว refresh ของหน้าจอปรับเป็น standard ก็คือ 60 เฟรมหรือว่า 60 เฮิร์ตซ์แล้วก็ปรับเป็นเดี๋ยวผม 90 เฮิร์ตซ์ได้ ถือว่าให้เราดีมากนะในการปรับตัว refresh ตัวนี้ผมบอกเลยว่า work มากหลังจากพีทำการใช้งานมาผมนี่ความลื่นไหลบอกเลยว่าลื่นไหลจริงครับ คือหน้าจอเกรดสีดีมากนี้ขอชื่นชมตัวหน้าจอตัวนี้พร้อมกับ CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ เป็น CPU จาก Unisoc T760 กระบวนการผลิตคือ 6 นาโนเมตรให้เรามาเล่นเกมเนาะ ROV ผมในการปรับสูงสุดตัวนี้บอกเลยว่าสบายหายห่วงผมทำ frame rate ออกมาถือว่านิ่งมากเกม PUBG พี่ปรับเป็นกลางๆต่ำก็ถือว่าเพียงพอมากผมนี้เกม Genshin Impact ครับพี่ปรับเป็นประมาณค่า default นะผมตัวนี้ก็ถือว่ามีความลื่นไหลจริงครับ แล้วก็เกม Free Fire ผมตัวนี้พี่ปรับเป็นประมาณแบบว่าสูงๆ แล้วก็มาหากลางก็ถือว่ามีความ smooth มาก ขึ้นชื่อว่าแบรนด์ของตัว HMD ผมบอกเลยว่าตัวนี้แบรนด์ตัวนี้ให้มาคือดีมาก แล้วก็ support Netflix เป็น L1 เลยผมให้เรามา ถือว่าฟังก์ชันเล่นเกมของ CPU ถือว่าเพียงพอมาก มาดูว่ากล้องเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่พี่ทำการสัมผัสตัวนี้มา ตัวนี้มี AI Camera สามารถทำการลบวัตถุ ซึ่งบอกเลยว่าชัตเตอร์ของตัวกล้องคือกดง่ายจริงครับ และมีความ smooth ในการกดจริง ซึ่งพีก็ไปใช้งานมาทั้งตัวกล้องหน้ากล้องหลังถือว่าสีสันให้เรามาดีพอสมควรผม อันนี้คือ before after คือในการลบวัตถุถือว่าตัว HD ลบวัตถุออกมาได้อย่างสวยสดงดงามจริงครับนี่อันนี้คือกล้องหน้าผม พีก็ไปสัมผัสในการถ่ายรูปมา ถือว่าให้มาโอเคมากผมตัวนี้ในการถ่ายรูปทั้งกล้องหน้ากล้องหลังมีความคมชัดจริงครับ อันนี้พีก็ไปสัมผัสตัวนี้มาแถมการ support ขึ้นเครือข่าย 5G ก็ถือว่าในการจับสัญญาณตัวนี้จับสัญญาณได้อย่างโอเคมากผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือเดี๋ยวผมก่อนที่เราจะถ่ายรูปแล้วพี่ก็ลบผมตัวนี้ให้เรามา ถือว่ามีความเนียบนะในการลบนะครับ สีสันดีมากเรื่องกล้องถือว่าให้เรามาเพียงพอจริงครับ ขอ confirm เลยว่ากล้องถือว่าทำการบ้านออกมาได้พอสมควรผมตัวนี้ครับ นี่พร้อมด้วยระบบในการบันทึกเสียงโดยใช้ตัว OZO Audio ผมตัวนี้ให้เรามาถือว่ามีคุณภาพจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมแบรนด์ตัว HMD นะครับ แล้วก็มี Google Lens สามารถค้นหาวัตถุผมระหว่างถ่ายรูปด้วยถือว่าให้เรามาดีจริงนะนี่ขอชื่นชมนะครับ เห็นว่าสีสันของภาพมีความสวยงาม สามารถถ่าย portrait หน้าชัดหลังเบลอให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอจริง ซึ่งพีก็ไปสัมผัสในการถ่ายรูปมาบอกเลยว่าจบครบจริงครับผมตัวนี้ ซึ่งพีก็รู้สึกว่ามือถือตัวนี้ถ่ายรูปออกมาได้อย่างดูจริงครับ มาดูว่าเฮ้ยตัวนี้ลำโพงเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูว่าลำโพง1ตัวเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
Still go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าเสียงดังฟังชัดผมตัวนี้ถือว่าเพียงพอมากมุมมองพีนะ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับจับการรับชมคอนเทนต์ตัวนี้สามารถรับชมเป็นตัว HDR ผมซึ่ง support สูงสุดของสมาร์ทโฟนและคือ 4K นะผมตัวนี้ 60 เฟรม HDR มาดูว่าในการเปิดสูงสุดของหน้าจอจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับดูครับสีสันของหน้าจอถือว่ามีความสวยงามจริงอันนี้ขอชื่นชมกับตัวสีสันของหน้าจอหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมามองมุมไหนหน้าจอก็แสดงผลออกมาได้อย่างสวยสดงดงามจริงครับคุ้มมากกับงบ 3,290 บาทแถมด้วยการ support เป็นเครือข่าย 5G ด้วยตัวนี้ให้เรามาถือว่าเพียงพอจริงครับหน้าจออย่างสวยอ่ะซึ่งพี่ชอบหน้าจอมากครับหน้าจอ OLED เดี๋ยวคิดดูว่าหน้าจอมันสวยขนาดไหนผมตัวนี้นะครับบอกเลยว่า work มากหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาคือความคุ้มค่าคุ้มราคาตัวนี้คือ the best จริงครับสีสันให้มาถือว่ามีความสวยงามจริงครับยืนยันจากพี่เลยว่าตัวนี้ให้เรามาถือว่าโอเคมากพร้อมกับฟังก์ชันตัวนี้ให้เรามาในการใช้งานแบ่งหน้าจอก็สามารถทำการแบ่งหน้าจอให้เรามาก็ถือว่าในการแบ่งหน้าจอถือว่ามีความแบบแบ่งง่ายผมนี้นี่ปัดไปปัดมาเพราะว่าเป็น ROM ของตัว Google เกือบเต็มครับทำให้ในการใช้งานถือว่าตัวนี้มีความลื่นไหลแล้วก็ใช้งานมีความ smooth แล้วก็ support แอปธนาคารศูนย์ไทยทุกแอปตัวนี้สามารถทำการ support ได้ก็ถือว่าโอเคมากหลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวนี้มา confirm เลยว่าใช้งานโคตรดีกับแบรนด์ HMD ตัวนี้กับตัว Crest 5G ผมพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยจาก HMD ผมตัวนี้ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าทั้งแอปส้มแอปฟ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ